อ๋อ ฮังมิ่มแหม มันใหญ่คัก ย้อนไห้มาฟันนั่นต้นมะม่วงหิมพานต์ออก มันมักคุมๆ จั่งซี้ล่ะมิ่ม พ่อเหลียวหาอยู่วะ
เอาได้อยู่เด้พ่อ พ่อเอาบ่
เอา
เอา เดี๋ยวที่น้องไปเตรียม
โอ้ ฮังใหญ่แท้วะ อ๋อ ส่ำจานต้น ใหญ่กว่าจานอีก น้ำผึ้งป่านะครับ อันนี้คือผึ้งป่า มาเฮ็ดฮังอยู่ใต้ต้นบักม่วงหิมพานต์ กับต้นอินทผลัมคู่กัน อาศัยต้นอินทผลัมเป็นหนามป้องกันให้ คันบ่เอาก็ตอดหมานะครับ ตอดหมาน้อย เพราะว่าเพาะพันธุ์หมาน้อยไว้อยู่ เพาะพันธุ์ไทยหลังอาน เขาเพิ่งออกลูกก็เลยต้องเอา เพราะว่าเขาเฮ็ดฮังอยู่ใกล้ๆ คอกหมาน้อย
ลูกบอกเลย
เออ พอถ่ายคลิปกัน นี่นะครับ น้ำผึ้งป่า ฮังใหญ่ๆ โอ้ น้ำหวานสะอาดสะอาด อู้ สุดยอดเลย มันบ่แม่นมิ่ม แต่มันเป็นผึ้ง
ผึ้งหลวง
ออกสิออกผึ้งหลวงพุ้นละเนาะ มือเอาฮะ
มืดน้ำ เขาก็น้ำตาลเนี่ย เบิ่ง หวานหวาน
เอิ้นให้ยายมากินนำแหน่
เอิ้นแล้ว